สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในเดือนนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับ ด้วยความที่ช่วงที่ผมจะซื้อหุ้นเนี่ยมันติดวันหยุดพอดีเลยนะครับ ก็เลยต้องรอนานนะครับ มาจนถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ถึงได้มีโอกาสได้มีการเข้าไปซื้อหุ้นนะครับ สำหรับในส่วนของเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็ถือว่า เอ่อแนวโน้มตลาดเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ประกอบกับในส่วนของต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเข้ามาซื้อค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นละกันนะ ในส่วนของต่างชาติเข้ามาซื้อนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นทั้งตลาดเนาะ ก็จะขึ้นเป็นบาง sector บางอุตสาหกรรมที่ได้รับประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้อาจจะมองไปในส่วนของ sector ที่ได้รับประโยชน์จากในส่วนของสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาถือลงทุนยาวก็ดูเป็นรายตัวละกันเนาะสำหรับใครที่ สนใจในการถือระยะยาวนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือในส่วนของภาพรวมของตลาดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ในส่วนของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของผมเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับในเดือนตุลาคมนะครับ ผมก็มีการขาย warrant ที่ได้รับแจกมานะครับ ของหุ้น บี ที เอส ออกมาด้วยนะ นั่นก็คือ บี ที เอส ขีด ดับเบิลยู หก นะครับ ก็คือขายออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ได้เงินทั้งสิ้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ดบาท หกสิบแปด สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ ผมมีการซื้อหุ้น บี ที เอส เข้ามาทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด หน่วยนะครับ ราคาหุ้นละ เก้าบาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น หุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามาทั้งสิ้น แปด หน่วย ตกหุ้นละ หกสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหุ้น พี ที นะครับ ซื้อเข้ามาเป็น เอ่อ ล็อตปกติเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย หน่วยนะ ตกหุ้นละ หก บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น พี ที ที นะครับ ซื้อเข้ามาอยู่ที่ เก้า หน่วยนะครับ หุ้นละ สี่สิบ บาทต่อหุ้นนะครับ สำหรับในเดือนตุลาคมนะครับ ผมก็ได้มีการซื้อหุ้น บี ที เอส เข้ามาเพิ่มอีก เจ็ด หน่วยนะครับ ปกติเนี่ยผมซื้อได้อยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะ แต่ว่าหลังจากที่ผมมีการขาย warrant ของ บี ที เอส ออกมานะครับ ผมก็เอาเงินก้อนนั้นแหละ มาซื้อหุ้น บี ที เอส เพิ่มเข้ามาอีก เจ็ด หน่วยนะครับ ก็เลยทำให้ในเดือนนี้ได้หุ้น บี ที เอส เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ห้าสิบเจ็ด หน่วย ตอนแรกนะครับ ผมจะแปลง Warrant เป็นหุ้นนะ แต่ด้วยความที่จำนวน Warrant มันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรแบบนี้ ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารอะไรแบบนี้ มันทำออนไลน์ไม่ได้เลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่ทำดีกว่านะครับ ประกอบกับราคาในการแปลงกับราคาบนกระดานมันก็คือราคาบนกระดานมันถูกกว่าด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจขายออกมาดีกว่า แล้วก็เงินก้อนนั้นนะครับ มาซื้อหุ้นบนกระดานดีกว่าอะไรแบบนี้ อ่ะ ทีนี้สรุปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมก็จะมีหุ้น บี ที เอส นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วย ราคาต้นทุนนะครับ อยู่ที่ สิบ บาท สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ เก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยหุ้น บี ที เอส ของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหุ้น ซี พี โอ นะครับ ผมมีจำนวนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย ราคาต้นทุนนะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ บาท สามสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้นะครับ หุ้น ซี พี โอ ในพอร์ตของผมก็ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นหุ้น พี ที นะครับ จำนวนหุ้นในพอร์ตของผมก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก หน่วย ราคาต้นทุนนะครับ อยู่ที่ หก บาท หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ หก บาทต่อหุ้น เพราะฉะนั้นนะครับ หุ้น พี ที ของผมตอนนี้ก็เหมือนว่าราคามันก็จะเท่าทุนเนาะ ก็จะเป็นการขาดทุนในเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ ก็คือหุ้น พี ที ที มีจำนวนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ สามร้อย หน่วยนะครับ ในพอร์ตของผมตอนนี้ ราคาต้นทุนนะครับ ก็คือ สามสิบแปด บาท เก้า สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับ ก็คือ สามสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นตอนนี้นะครับ หุ้น พี ที ที ของผมก็บวกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็บวกอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะบวกลดลงจากของช่วงกลางๆเดือนกับช่วงเดือนที่แล้วไปนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับ พอร์ตของผมตอนนี้ก็คือยังติดลบอยู่นะครับ ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าพอร์ตการลงทุนของผมโดยภาพรวมนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ต้นทุนณปัจจุบันของผมเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สำหรับพอร์ตอันนี้ แล้วก็ในส่วนของปันผลที่ผมได้รับนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เปิดพอร์ต แล้วก็เริ่มซื้อหุ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าจำนวนเงินปันผลก็ค่อนข้างโอเคเนาะ ปันผลเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับสำหรับผมเอง สำหรับวิธีการดูยอดเงินปันผลที่เราได้รับ แล้วก็ performance ของพอร์ตของเรานะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามีทุกโบรกหรือเปล่า แต่ที่ผมใช้นะครับ จะมีของบัวหลวงแล้วก็กสิกรไทยเนี่ยสองตัวนี้มีนะครับ อย่างของกสิกรไทยเนี่ยเราก็จะกดตรงโลโก้ของเขาตรงนี้นะครับ ตามภาพนี้เลย ให้เรากดไปที่บริการอื่นๆนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้เราเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ด้านบนนี้ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่บริการอื่นๆ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นตามภาพนี้ ให้เรากดไปที่ เค เอส Portfolio Analysis นะครับ ตรงนี้เลย พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะดูทั้งหมดเลย หรือจะดูเป็นรายปีอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดข้อมูลให้เราดูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเงินปันผลที่เราได้รับนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ performance ของพอร์ตของเราอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ โอเค ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สำหรับใครที่ใช้ของโบรกเกอร์กสิกรไทยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สำหรับฟังก์ชันเหล่านี้ เข้าใจว่าน่าจะมีเกือบๆทุกโบรกเกอร์นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ มันก็ช่วยดูในเรื่องของ performance ของเรานะครับ ดูในส่วนของภาพรวมอะไรแบบนี้ ในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปอะไรแบบนี้นะครับ